10:57 นาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เมื่อวานนี้ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่กฎกระทรวงมหาดไทย เกี่ยวกับกรณี ให้สถานบริการ ในพื้นที่เขตเมืองการบินภาคตะวันออกเปิดได้ 24 ชั่วโมงครับท่านผู้ชมฮะ
โดยหลักใหญ่ใจความนะคะบอกว่าสถานบริการตามมาตรา 3 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 5 ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เพื่อการอนุญาตให้ตั้งสถานบริการและตั้งอยู่ในเขตส่งเสริมเมืองการบินภาคตะวันออกให้เปิดทำการได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะให้ไว้ณวันที่ 21 สิงหาคมลงนามโดยมท.1 พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
เดี๋ยวเราตามดูอย่าเพิ่งใจเย็นมันต้องกำหนดเขตชัดเจนนะอย่าเพิ่งนะตำรวจรออยู่นะ เดี๋ยวผมไปหารายละเอียดมาบอกเพิ่มเติม
มีการให้รายละเอียดเหตุผลด้วยนะคะว่าสมควรที่จะกำหนดวันเวลาเปิดปิดเพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินกิจกรรมของเมืองการบินก็เลยต้องเปิดปิด 24 ชั่วโมง
เมืองการบิน นี่ก็แปลว่าจะมีการนำร่องสถานบริการ 24 ชั่วโมงขึ้นมานะ
ที่ EEC เมืองการบิน
เดี๋ยวเราตามกันดู ท่านผู้